จริงของเด็กนะครับผมก็อย่างพวกเราจริงๆเราคุยกับเด็กเกือบทุกวันอยู่แล้วก็พยายามบอกให้เด็กว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาเลือกที่จะมาเล่นกีฬาเอาเหมือนเขาต้องรักกีฬา
ค่ะ อืม
ก่อนลำดับแรกเลยเพราะว่าเขาถึงจะประสบความสำเร็จถ้าเกิดเขามาด้วยที่ไม่ได้รักจริงหรือมุ่งมั่นจริงอย่างที่คุณโยว่าโอกาสประสบความสำเร็จมันยาก
ค่ะ อืม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดี
โยเชื่อว่านะคะทุกคนนะคะคงได้ดูคลิปของน้องๆนะคะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะซึ่งน้องๆทุกคนนะคะก็ประสบความสำเร็จนะคะกับกีฬาอาชีพนะต้องบอกว่าเป็นกีฬาอาชีพนะคะที่น้องๆทุกคนชื่นชอบแล้วก็ใฝ่ฝันค่ะแต่วันนี้นะคะเราจะมาพบกับบุคลากรที่อยู่เบื้องหลังนะคะในการผลักดันให้น้องๆไปสู่ความฝันที่ตัวเองชื่นชอบค่ะท่านแรกเลยละกันนะคะคุณพันนีอังคณานิตค่ะหัวหน้าศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ก็คงได้พบกับเรานะคะโรงเรียนกีฬามาหลายเทปแล้วเนาะนะคะคุณโย
ค่ะ
ก็จะบอกว่าโรงเรียนกีฬาของเราแห่งนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่เรามีทั้งหมด3แห่งนะคะ โดยที่ว่าที่ดินแดงเนี่ยที่ดูแลอยู่เขาเรียกตัวเองว่าพี่โกเนาะ
พี่โกค่ะโอเคท่านที่2นะคะคุณคมกฤษหมัดป้องตัวค่ะหัวหน้าศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนธนบุรีโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแห่งที่2ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับเรียกพี่เก่งครับ
ค่ะ พี่เก่งค่ะวันนี้มาเป็นอักษรกอทั้งหมดเลยนะคะโอเคค่ะไปท่านที่3เลยค่ะคุณสันติหงทองค่ะหัวหน้าศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนมีนบุรีค่ะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแห่งที่3ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือพี่ไก่
ไก่
ครับ
3กค่ะ
พี่โก
ครับพี่เก่ง
พี่เก่งพี่
ครับผมพี่ไก่
แล้วก็พี่ไก่ครับ
ไก่วันนี้ จำไม่ยากละเป็นที่มาที่ไปค่ะของโรงเรียนกรุงเทพมหานครที่1 2 3นี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
จริงๆเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะแห่งที่1เนี่ยเกิดจากท่านผู้บริหารยุคเก่าเลยตั้งแต่ท่านรองธีรชัยวุฒิธรรมท่านเป็นรองผู้ว่าแล้วก็ผู้ว่ามหานครในขณะนั้นคือท่านผู้ว่าพิจิตรรัตนกุล
ค่ะ อืม
คือท่านธีรชัยนะท่านก็อยู่ในวงแวดวงกีฬามาตั้งนานเนาะ
ค่ะ
ท่านก็ไปดูโรงเรียนกีฬาสุพรรณมา
ค่ะ
ท่านก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะกรุงเทพมหานครเราก็น่าจะมีโรงเรียนกีฬาแบบนี้เพราะเราจริงๆเรามีศูนย์เยาวชนเราก็มีเด็กมีอะไรเนี่ยแล้วก็มีโรงเรียนในสังกัดของเรา400กว่าโรง
ค่ะ
อ้าวทำไมเราไม่เอาเด็กของเราเนี่ยมาทำเพื่อให้เด็กได้แสดงศักยภาพตัวเอง
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่เกิดโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครที่แห่งเนี้ยที่เห็นอยู่ที่คุณโยเห็นด้านๆนี้เลยเนี่ย
ค่ะนี่เลย
ใช่นี่คือแห่งแรกก็โดยใช้ต้นแบบจากโรงเรียนกีฬาสุพรรณก่อน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำดำเนินการจนประสบความสำเร็จคราวนี้ก็ไม่ได้ละ มันไม่พอแล้วมามีการตอบโจทย์ของผู้ ผู้ปกครองว่าโอ้โหมีที่ดินแดงแห่งเดียวอะ
อืม
คนฝั่งธนล่ะ
อืมหลายๆเขตเริ่มเกิดขึ้นแล้ว
อยาก ใช่แล้วทำไมอีกฟากนึงล่ะก็คือเป็นที่มาที่เราขยายสาขา
อืม ค่ะ1 2 3ต่างกันยังไงบ้างแล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการรับนักเรียนแบบไหนอันนี้ถามพี่เก่งค่ะ
จริงแล้วในการรับนะครับมันก็คือเรารับสมัครหรือทำการสอบอะไรเนี่ยร่วมกันอยู่แล้วแล้วก็
อือฮึ
แยกกันไปในแต่ละที่ของแต่ละชนิดกีฬาอย่างแห่งที่2เนี่ยครับ เราอย่างที่บอกอย่างที่ พี่โกพูดนะครับว่าเหมือนมันขยายโอกาสให้เด็กทางฝั่งธนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทาง
ค่ะ
แห่งที่2นะครับจะมี9ชนิดกีฬาซึ่งมี5ชนิดกีฬาซึ่งแตกต่างจากแห่งที่1 ซึ่งเหมือนเป็นขยายโอกาสที่เด็กที่มีความสามารถในกีฬานั้น5กีฬานั้นก็จะมี
อืม
ยูโดมวยปั้ม ตะกร้อ เทเบิลเทนนิสแล้วก็แบดมินตัน
โอเค
นะครับที่แตกกันที่ดินแดงไม่มีใช่ครับ
คือที่ 1 ไม่มีที่ 3 ก็ไม่มีต้องมี
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
ที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นอย่างนั้นครับแล้วก็
อาโอเคคราวนี้ make sense ค่ะ
กีฬาอีก4ชนิดกีฬาเนี่ยก็จะมีที่ดินแดงด้วยแต่เหมือนเราขยายโอกาสหรือเพิ่มเหมือนเพิ่มสนามในการฝึกซ้อมนะครับอย่างเช่นฟุตบอลฟุตซอลอย่างเงี้ยอย่างที่ดินแดงเนี่ยจะมีอย่างฟุตบอลก็จะเป็นฟุตบอลชายแล้วก็ฟุตซอลก็จะเป็นผู้หญิงแต่แห่งที่ 2เนี่ยจะสลับกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ฟุตบอลจะเป็นผู้หญิง
อืม
ฟุตซอลจะเป็นเฉพาะผู้ชายซึ่งมันจะได้ไม่ต้องมีมาแย่งกันในเรื่องการสนามซ้อมเพราะจะได้แยกกันตรงนั้นด้วยใช่ครับจะเป็นอย่างนั้น
โอเค จัดแยกไปเลย อาพี่ไก่คะจุดเด่น ของมีนบุรี <chuckles>
ครับ
ที่แตกต่างจากที่1กับที่2 นี่มีอะไรคะ
ครับ จุดแตกต่างเห็นได้ชัดที่สุดของผมเป็นเด็กเล็ก
อาโอเค
เป็นครั้งแรกที่เขาได้ห่างอกพ่อกับแม่มาอยู่ในลักษณะของโรงเรียนประจำ
กี่เดือนคะถึงเข้าไปเรียนที่นี่ <laughs> อ๋อเหรอคะ
ป.4 ครับเล็กสุด ป .4
นึกว่าแบบ ห่างอกปุ๊บไปเลยป
<laughs> ครับป .4 ครับ
.4 ก็ถือว่าเด็กมากเลยนะ
ใช่ครับฉะนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างที่ท่านหัวหน้าศูนย์บอกว่าต้องมีการสัมภาษณ์
ค่ะ
ข้อแรกน้องเนี่ยเคยห่างเคยไปแข่งต่างจังหวัดเคยพักค้างที่ไหนหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าการสัมภาษณ์เนี่ยจะทำให้รู้ว่าภาวะจิตใจของน้องเนี่ย
พร้อมไหม
พร้อมไหมที่จะแยกจากครอบครัวมาอยู่ฝึกซ้อมและเก็บตัว
อืม
ของผมเนี่ยจะเป็นเด็กเล็กคือตั้งแต่ป.4
อืม
ถึงม.3
ค่ะ
แล้วมันเป็นการปูพื้นฐานทั้งหมดเพื่อส่งต่อแห่งที่2 แห่งที่1ขึ้นไปอีก
ไปที่นี่ แห่งนี้ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะจริงๆแล้วค่ะอืม
เรียงลำดับ ใช่ครับเป็น
เป็นพื้นฐาน
พื้นฐานทั้งหมดนะครับในเรื่องของทักษะกีฬา
พื้นฐาน อืม
ระเบียบวินัยซึ่งสำคัญมากนักกีฬาที่จะประสบความสำเร็จได้คือระเบียบวินัยมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การเป็นอยู่กับเพื่อนร่วมหอพัก
อืม
ครับอันเนี้ย
สามารถดูแลตัวเองได้ไหมด้วย
ใช่ครับ
จะเปิดรับสมัครช่องทางไหนบ้างคะ
เราจะเปิดรับสมัครประมาณเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
อืม ของทุกปีเลย
ใช่แล้วก็สามารถ
เหมือนมา audition อย่างงี้เปล่าคะ
ได้ค่ะเหมือนออดิชั่นกับเราได้เลยค่ะใช่เลยแบบนั้น
ใช่ครับใช่เลยใช่เลย
<laughs> แบบนั้นเลยเหรอเนาะ
เลยก็ แล้วก็จะช่องทางที่ channel ที่เราประชาสัมพันธ์ไปนะคะ
ค่ะ
ก็คือ1เรามี Facebook โรงเรียนกีฬา
อาเดี๋ยวเราขึ้นให้นะคะตรงนี้เลย
นะคะ Facebook โรงเรียนกีฬาแล้วก็มีเพจของกองการกีฬาแล้วก็ของสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวแล้วจริงๆเนี่ยก็เป็นช่องทางอื่นๆที่เราจะเผยแพร่ต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่เก่งค่ะฝากอะไรนิดหนึ่งค่ะถึงลูกศิษย์ตัวเองหน่อยค่ะ
ก็ จริงๆของเด็กนะครับผมก็อย่างพวกเราจริงๆเราคุยกับเด็กเกือบทุกวันอยู่แล้วก็พยายามบอกให้เด็กว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาเลือกที่
ค่ะ
จะมาเล่นกีฬาเอาเหมือนเขาต้องรักกีฬา
อืม
ก่อนลำดับแรกเลยเพราะว่าเขาถึงจะประสบความสำเร็จถ้าเกิดเขามาด้วยที่ไม่ได้รักจริงหรือมุ่งมั่นจริงอย่าง
ค่ะ อืม
ที่คุณโยว่าโอกาสประสบความสำเร็จมันยาก
ใช่
ครับแล้วมันเหนื่อยมันหนักถ้าเขามีความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงเนี่ย ก็อยากให้น้องๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ตั้งใจครับจะได้ทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จนะครับอาจจะไม่ถึงทีมชาติแต่เขาสามารถเอาไปใช้ต่อในเรื่องการเรียนต่อการ
อืม
อะไรต่อในระดับมหาลัยได้ครับ
เป็นโคชเป็นอะไรก็ได้
ใช่
ครับก็สำหรับโรงเรียนกีฬานะครับในแห่งที่3ซึ่งของผมเนี่ยเป็นเด็กเล็กทั้งหมด ถ้าท่านผู้ปกครองสนใจที่จะเข้าเรียนโรงเรียนกีฬากรุงเทพ อย่างแรกที่ท่านต้องเตรียมความพร้อมบุตรหลานของท่านใจรักกีฬาชนิดนั้นไหม นะครับแล้วมุ่งมั่นฝึกซ้อมมากแค่ไหนท่านสนับสนุนแล้วนำมาสมัครครับเข้าได้เลยครับเพจโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่1นะครับติดตามในเพจนะครับแล้วสามารถสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับสมัครออนไลน์ได้เลยเข้ามานะครับแล้ว เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมการแข่งขันแล้วสร้างอนาคตของลูกและบุตรหลานท่านไปด้วยกันครับ
สุดยอดค่ะท่านสุดท้ายให้พี่โกฝากค่ะ
ก็จะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวจะตกกระจายโอ้โหเจอผู้ปกครองแค่เดือนละครั้งแล้วจะอยู่กินอยู่กันยังไงนะคะไม่ต้องห่วงจริงๆนะโรงเรียนกีฬาเราจะทำสายสัมพันธ์กันในระหว่างนักเรียนด้วยกัน
<laughs> อืม อืม
เราเริ่มตั้งแต่มีคณะกรรมการบริหารก็คือพวกเด็กนักเรียนเนี่ยเขาจะนั่งตั้งกันเองเขาเรียกว่ากรรมการนักเรียนนะคะโดยที่จะมีช่วงชั้นก็คือ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นม.5 ทุกชั้นปีจะเป็นกรรมการแล้วก็จะจัดกิจกรรมอันดับแรกเลยมาจะสร้างความอบอุ่นให้คุณรู้สึกเลยว่าคุณมาอยู่กับเราเนี่ย
อืม ไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงามีพี่มีน้องดูแล
ค่ะ อืม
เราจะจัดกิจกรรมคือรับน้อง
อามีทุกที่อันนี้มีทุกที่
มีรับน้อง ก็คือพี่
ค่ะ
มารับน้องที่จะเข้าใหม่นะคะ
อืม
ในโรงเรียนของเราแล้วสายสัมพันธ์ที่2เมื่อพี่เรียนจบ น้องก็จะจัดกิจกรรมปัจฉิมก็คือเป็นการล่ำลากันระหว่างพี่กับน้องเพราะว่าพี่จบแล้ว
อืม ค่ะโอ้ใช่เหมือนสลับที่กันแล้ว
ถึงเมื่อบอกว่าไม่ต้องห่วงใช่ค่ะไม่ต้องห่วงว่ามาแล้วแบบโอ้โหลูกฉันจะเป็นยังไงเนี่ยจะเหงาไหมจะมีใครดูแลนอกจากครูดูแลแล้วเนี่ยเราก็มีพี่ๆที่เป็น
อืม <laughs>
โรงเรียนที่เป็นนักเรียนที่เป็นเอาง่ายๆก็คืออยู่ในชนิดกีฬาเดียวกัน
ค่ะถ้าน้องๆคนไหนอยากจะตามฝันของตัวเองนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้เปิดรับสมัครแล้วผู้ปกครองก็สามารถเข้ามาเช็คข้อมูลที่เราขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยจริงๆ3ท่านนะต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่ตัวแทนนะคะผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จแต่ว่ายังมีบุคลากรอีกเยอะ
โอ้โหเยอะมาก เยอะ
เยอะมาก
มี
มาก
ครับ
โค้ชอีกเยอะที่จะคอยผลักดันให้น้องๆเนี่ยไปสู่ความฝันตัวเองได้สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะสำหรับนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากๆค่ะเราขอลาไปก่อนและมาตามดูน้องๆนะคะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครว่าเขาจะไปเส้นทางไหนประสบความสำเร็จกันยังไงบ้างในอนาคตค่ะ
เยอะมาก ใช่
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร